เดินไปห้องฉุกเฉินไป นี่มาเดินมาเดินมา
ตายละ
นั่งนั่งนั่งสิ
เดินออก
ตายละ อยู่ในน้ำ
แต่ไม่ได้อยู่ค่ายเพราะเป็นกิจกรรม ลูกเสือนี่เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นะครับแล้วก็ เด็กป.6 เนี่ยไปเข้ามาแล้ว1 คืนกับอีก2 วันแล้วหลังจากนั้นก็ให้มาเป็นพี่เลี้ยงนำป.1 ถึงป.5 เนี่ย ไปทำกิจกรรมนะครับโดยครูก็นำเด็กไปเดินประมาณกิโลกว่า สถานที่ตรงนี้เราก็เคยไปแล้วก็ไม่มีอะไรเคยไปทำกิจกรรมตรงนั้น เสร็จแล้วเราก็ดำเนินกิจกรรมไปใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็เริ่มที่จะประกอบอาหารพอเราประกอบอาหารปั๊บจุดไฟเพื่อจะหุงหาอาหารไม่รู้ว่าต่อมันมาจากไหน นะก็เลยกระจัดกระจายไปคนละที่คนละทางแล้วก็เลยนำตัวส่ง ที่โรงพยาบาล 60 กว่าคนนะที่เจ็บอยู่ตอนนี้นะอีกส่วนหนึ่งก็เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วอยู่ที่โรงพยาบาลที่ ตำบลของน้ำใสบ้าง แล้วส่วนหนึ่งก็ส่งเข้ามานะครับที่นี่ที่โรงพยาบาล